มาดูทีมงานลงอิฐบล็อกกันครับ ทีมงานสายบุญวันนี้
เร็วเร็วเร็วอ่ะเรือ
อิฐบล็อกมากับเดก้าสีเหลือง
รถยกน้ำเลยยกน้ำเลย
วันนี้เดก้าสีเหลืองใส่ อิฐบล็อกมาครับ เพื่อจะมาสร้างบ้านให้คุณยายครับ
เรื่องอะไรไอ้นี่น่ะเตะเลยนี่
พี่น้องนะพี่น้องนะ
ช่วยกันหน่อยนะพี่น้องนะ
เราวันนี้เราก็ไม่มีอะไรนะพี่น้องนะ
โอ้ ยกยกยก
ส่งให้เสียตีหน่อยส่งให้เสียตีหน่อยใส่ถุงมือได้
พอดีผม ฉีดยามาก็เลยเจ็บแขน
ตื่นเสีย มึงตื่นเหรอฉีดยามาเมื่อกี้มึงตื่นเหรอ
ฮะ
มึงตื่นเหรอ
ทีมงานเรามาจากหลายประเทศครับ
ออกลงเองเด้อ ไก่งอก อะไรจะพังควายนะน้องเลย ไม่เลือกทางซ้ายบ้านเนาะ เล่นมือเนาะทางซ้ายขึ้นเยอะๆโอ้ลามอดจังฟ้าลูกนี่ทางซ้ายลามอดตา
วันนี้เสียสงกรานต์หนีเมียมาทำบุญครับ นี่ใส่มากี่ก้อนเนี่ย
ลังวินมาก่อน วินนี่มาก่อน อันนี้260
260 ก้อน เสี่ยสงกรานต์ทำแตกไปสาม
โอ้
ไม่แตกเยอะเลย ยี่ไม่แตกเยอะเทใช่มันคือมันหนักหรอก
โอ้
พี่จะลงได้ไหม
โอ้
ลีแต่ตะปูเลย
โอ้ย ฉายา
อมอน ไอ้จันโป้เลย
อันนี้ชอบนะโห บ่เคยลึงลึง
อยู่แต่คลาดเลย
เคยลึงมาแต่อันนี้
ครับพี่เอา
เดินไปสัมภาษณ์ทางนู้นปะ
เดี๋ยวปิดคลิปตัวนี้ก่อน โอเคครับ เรียบร้อยครับผม ตามต่อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ